นี่คือ 65A1 4K OLED TV รุ่นใหม่จาก Sony ที่หลายท่านรอคอยกันมาอย่างยาวนานครับ มาเริ่มที่ดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่าครับ Sony OLED A1 ตัวนี้นะครับ มีคอนเซปต์การออกแบบที่มีชื่อว่า One Slate Design นะ Slate เนี่ยแปลว่าแผ่นหินชนวนนะครับ ก็เปรียบดั่งทีวีตัวนี้ ที่มีการดีไซน์แบบกระจกเรียบๆเพียงแผ่นเดียวนะครับ ตั้งวางเอาไว้ในลักษณะนี้ พร้อมกับปรับเอนหลังไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันสอดรับเข้ากับสายตาของผู้นั่งรับชม ซึ่งการดีไซน์เรียบๆแบบนี้นะครับ จะทำให้สมาธิการรับชมภาพจากจอทีวีเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ 100% นะฮะ ปราศจากสิ่งต่างๆ อาทิพวกลำโพงหรือว่าขาตั้งเนี่ยเข้ามารบกวนสายตา พลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ดีไซน์ของขาตั้งนะฮะก็จะเป็นลักษณะเดียวกับกรอบรูปนะครับ นี่จะมีขาพับลักษณะนี้ยื่นออกมานะครับ เพื่อคอยรับน้ำหนักตัวเครื่องทีวีด้านหน้าเอาไว้อยู่ ตัวเครื่องเองนะฮะสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบตั้งโต๊ะ แล้วก็แขวนผนังแบบปกติได้ ในส่วนของช่องต่อนะครับ ประกอบไปด้วย HDMI 4 ช่อง USB 3 ช่อง รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายและมีสาย โดยกลุ่มของช่องต่อต่างๆนะครับ จะถูกซ่อนไว้ที่บริเวณขาพับด้านหลัง โดยมีฝาครอบนะครับ ปิดครอบทับไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามของการซ่อนสาย และมาดูในส่วนของโหมดภาพกันบ้างนะครับ Sony A1 ตัวนี้นะครับ มีความละเอียดแบบ 4K HDR นะครับ รองรับมาตรฐาน HDR10 แล้วก็กำลังจะรองรับมาตรฐาน HDR แบบ Dolby Vision ผ่านการอัปเดตเฟิร์มแวร์ภายหลังอีกด้วย คุณภาพของภาพนะครับ ถูกขับเคลื่อนด้วยชิปประมวลผลตัวท็อปนะฮะ อย่างเจ้า 4K HDR X1 Extreme ตัวนี้ โหมดภาพสำเร็จรูปที่ผมแนะนำนะครับ ได้แก่โหมดอย่าง Cinema Pro ซึ่งให้ค่าแสงสีเป็นธรรมชาติ เหมาะกับการรับชมในห้องมืดนะฮะ หรือว่าห้องที่มีไฟสลัวๆ และอีกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมด Cinema Home ซึ่งให้ค่าแสงสีถูกต้องเช่นกันครับ แต่จะต่างกันตรงที่ว่าให้ระดับความสว่างที่มากกว่า จึงเหมาะสมกับการรับชมในห้องที่มีสภาพแสงแบบปกตินะครับ เช่นตอนกลางวันหรือตอนเย็นเป็นต้น ทดสอบด้วยคอนเทนต์ 4K HDR แท้ๆนะครับ Sony OLED A1 ตัวนี้สามารถให้ระดับสีดำที่ดำสนิท 100% ได้ และด้วย background ที่ดำสนิท 100% เช่นนี้นะครับ จะช่วยส่งเสริมนะครับให้การแสดงภาพเนี่ยแสงและสีเนี่ยมีความสดอิ่ม และเจิดจรัสกว่า LED LCD TV ทั่วๆไป ดูตัวอย่างภาพได้นะครับ นี่ฮะลำแสงเช่นนี้นะครับ OLED TV นะครับที่มี HDR สามารถขับภาพออกมาได้อย่างเจิดจรัสและวาววับนะครับ เป็นสิ่งที่ LED TV ทั่วไปไม่สามารถทำได้ ในทางกลับกันนะครับ ในการแสดงผลภาพแบบ HDR ทั่วไป ก็ยังคง character ภาพที่ถูกต้องเป็นธรรมชาตินะฮะ และยังคงความเอิบอิ่มของภาพไว้ได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ โดยไฮไลท์ของมันนะฮะคือความถูกต้องของสีสันนะครับ ซึ่งจัดว่าอยู่ในระดับ reference นะฮะ หรือว่าระดับที่เทียบเคียงกับจอ Studio Monitor ที่เขาใช้ผลิตภาพยนตร์เลยแหละครับ สำหรับการเล่นเกมนะครับ เจ้า A1 ก็มีโหมดเกมนะครับ ที่ให้ค่าแสงสีเนี่ยมีความสดใส แต่ยังคงความถูกต้องเอาไว้นะฮะ แล้วก็รวมถึงค่า Input lag เนี่ยที่ต่ำนะครับ เพื่อการตอบสนองต่อคำสั่งจอยเกมเนี่ยได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าท่านใช้เครื่องเล่นเกมอย่างพวก PS4 Pro นะฮะ ที่รองรับการแสดงภาพแบบ HDR เจ้า OLED A1 นะครับ ก็สามารถแสดงภาพ HDR ออกมาได้อย่างวาววับนี่ฮะ ดูภาพตัวอย่างจากเกมนี้ได้ครับ มาดูในส่วนของคุณภาพเสียงกันบ้างครับ Sony OLED A1 ตัวนี้นะครับ ใช้ลำโพงที่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะฮะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Acoustic Surface ซึ่งเจ้าลำโพงชนิดนี้นะครับ ใช้หลักการสั่นเพื่อกำเนิดเสียงนะครับ บนแผงหน้าจอ ที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ จะมีแผง actuator นะครับ จะเป็นตุ่มนะครับที่คอยสั่นเพื่อกำเนิดเสียงเนี่ยติดตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายและด้านขวาของตัวเครื่อง และรวมถึงบริเวณขาพับของตัวเครื่องนะฮะ ก็จะมีลำโพงวูฟเฟอร์ติดตั้งอยู่เช่นกัน คุณภาพเสียงโดยรวมนะครับ ถ้าให้ประเมินนะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเลิศเลยนะครับ ทั้งเสียงความถี่สูงนะครับ กลางแล้วก็ต่ำนะครับ มีความสดใส อิ่มแน่นนะครับ แล้วก็ก้องกังวาน โดยรวมแล้วถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Sony ที่น่าประทับใจมากครับ และสุดท้ายนะครับ มาดูในส่วนของ Smart TV กันบ้างครับ Sony OLED A1 นะฮะ ใช้ระบบปฏิบัติการ Smart TV แบบ Android เวอร์ชัน7.0 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ มีแอปพลิเคชันมากมายให้เราเลือกดาวน์โหลดนะฮะใน Google Play Store อย่างแอปวิดีโอคอนเทนต์นะครับหลักๆเลย basic ก็มี YouTube Netflix Google Play Movies and TV และ Amazon Prime Video และแอปเกมส์ต่างๆนะครับ หลายๆเกมเนี่ยก็รองรับการใช้งานนะฮะจอย PS4 DualShock แบบนี้อีกด้วยครับ และอีกทั้งลูกเล่นปลีกย่อยอื่นๆ อาทิ การค้นหาคลิปวิดีโอด้วยคำสั่งเสียง การ cast วิดีโอต่างๆ จากโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่าน ไปแสดงผลบนจอทีวี และการเชื่อมต่อหูฟังไร้สายผ่านสัญญาณบลูทูธ และ 2 ลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในปีนี้นะครับ อย่างแรกได้แก่ลูกเล่นที่มีชื่อว่า PIP หรือว่าภาพซ้อนภาพ และอย่างที่2นะครับคือ Quick Switch Between Apps ท่านสามารถกดปุ่ม Home ค้างเอาไว้นะฮะในการเลือกสลับแอปพลิเคชันใช้งาน โดยที่ท่านไม่ต้องออกจากแอปพลิเคชันเก่าเพื่อมาหน้า Home ก่อน สรุปส่งท้ายนะครับ ผมฟันธงฉับให้เลยนะครับว่า Sony OLED TV รุ่น A1 ตัวนี้นะครับ มีความดีเลิศครบทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของภาพ คุณภาพของเสียง และลูกเล่น Android TV เวอร์ชัน7.0 ครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็อยู่ภายใต้งานดีไซน์ที่สวยงามนะครับ บนกระจกแผ่นเดียวแผ่นนี้เลยแหละครับ สำหรับท่านไหนนะครับ อยากจะสัมผัส Sony OLED TV A1 ตัวนี้แบบตัวจริงเสียงจริงนะครับ ก็ขอเชิญที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ